คารม ไม่ดี ถ้อยคำไม่หวานเหมือนใคร แต่น้องรู้ไหมข้างในใจนี้ ถึงพี่ไม่หล่อ อย่ามองข้ามนะคนดี ไหลซึ้งจะรู้ว่ามี รักจริง อยากบอกเธอว่าชอบจังเลยอยากจะเอ่ยว่ารักสักคำแต่ทำไมนะใจเจ้ากรรม มันไม่กล้า ไม่ล่อแต่รักจริงไม่ทิ้งให้เสียน้ำตา แรงน้อยแต่รักหนักหนารักเกินใคร ไม่ล่อแต่รักจริง ไม่ทิ้งให้ต้องเจ็บใจ ทุกๆคำที่แล่งออกไปเชื่อได้เลย ไม่เท่ เท่าไร แต่ใจก็รักคนดี คิดแล้วบัดซี่ไม่กล้าเผยใจ เก็บคำว่ารักแอบซ่อนเอาไว้ข้างใน ก็อยากจะแล่งออกไป ให้ฟัง อยากบอกเธอว่าชอบจังเลย อยากจะเอ่ยว่ารักสักคำแต่ทำไมนะใจเจ้ากรรม มันไม่กล้า ไม่ล่อแต่รักจริงไม่ทิ้งให้เสียน้ำตา แรงน้อยแต่รักหนักหนารักเกินใคร ไม่ล่อแต่รักจริง ไม่ทิ้งให้ต้องเจ็บใจ ทุกๆคำที่แล่งออกไปเชื่อได้เลย
เอาเลยค่ะและเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้คือเพลงไม่เล่าแต่รักจร
แต่รักจริงินะครับ
ง นะสำหรับเพลงนี้ก็คือเป็นเพลงแจ้งเกิด
ไม่หล่อรักจริงครับ ครับ
จะบอกว่ารู้จักอะรีดก็คือเพลงนี้แหละ
ใช่ครับเป็นเพลงไม่หล่อรักจริงนะครับ
อืม ค่ะชีวิตจริงเป็นอย่างนี้เปล่า
จริงครับเหมือนใน MV มากเลยครับ
ใช่ไหมอุ๊ยก็หล่อนะตัวจริงอ่ะ
ครับ คือ ไม่หล่อจริงเนี่ยมันเหมือนว่าเราชอบเขาแต่ไม่กล้าบอกครับแต่เหมือนเจ็บแค่ตอนหายใจเนี่ยอกหัก
อ๋อ นะคะเอาล่ะเมื่อกี้พูดถึงว่าเป็นคนกระบี่
ครับ
คนกระบี่วันนี้นะคะมาถึงรายการโน้งเนงโน้งแกระจะต้องมีการแนะนำนะคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าน่าสนใจของจังหวัดกระบี่คือ
คือเอาบ้านตัวเองดีกว่าครับ
มาตัวเองเลย
เกาะลันตานะครับบ้านผม
ค่ะทำไมอะทำไมถึงแบบว่า
นะฮะเกาะลันตาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับคือ
คือไม่เคยไปไงอยากรู้ว่าจุดเด่นคืออะไร
จุดเด่นนะครับมันมีทะเลที่สวยงามมาก
อืม
ก็เป็นชายหาดเป็นทรายที่ขาวสะอาดนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
จะมีอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตานะครับจะเป็นวิวสวยมากเลยถ้าเราไปถึงเนี่ยมันเป็นสุดแหลมของเกาะลันตาเลยนะครับ
อืม ค่ะ โอ้ไปเก็บภาพความทรงจำกันได้
ที่นั่น ครับแล้วถ้าพูดถึงจังหวัดกระบี่เนี่ยก็มีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเกาะพีพีทะเลแหวก
ค่ะ หมอเยอะเลย
สระมรกตเยอะมากครับอันนี้ต้องศึกษาดูได้เลยอยากไปเที่ยว
รับรองว่าไปไม่ผิดหวัง
เมืองไทยเรามีเสน่ห์ทุกๆจังหวัดเลยครับ
ใช่แล้วนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย
โดยเฉพาะภาคใต้บ้านเรา
ใช่โอโอปักใต้บ้านเรามีน้ำภูเขาทะเล
<laughs> อ่า ทะเลกว้างไกลครับ
จะไปไหน
ร้องให้จบเลยดีกว่าครับผมว่า <laughs> เอาไหมครับผมเล่นให้แล้วกันครับอ่ะ
จริงๆก็อยากจะร้องอยู่แต่มันเสียงได้แค่นี้แหละเออนะคะ
ครับ อ๋อครับโอ้ร้องเพราะมากเลยครับพี่
ก็เลยเอาดีทางด้านวีเจดีกว่าพิธีกรดีกว่านะ
ครับ
โอเคสำหรับในช่วงนี้นะคะต้องถามถึงชีวิตในวัยเด็ก
ชีวิตในวัยเด็ก
เป็นยังไงบ้าง
เป็นเด็ก <laughs> ชีวิตในวัยเด็กนะครับก็
<laughs> จ้า อ่าฮะ
เป็นเด็ก เขาเรียกอะไรอ่ะ แบบชอบซนนิดนึงตอนเด็กๆนะครับ
โซนๆอ่า
ซนๆชอบเล่นกับเพื่อนวันๆก็ไม่ทำอะไรครับตื่นมาคือสิ่งแรกที่คิดคือไปเที่ยวก่อนไปเล่นก่อน
ไปเที่ยวก่อน
แล้วบ้าน
โอ้ยเที่ยวเก่งแต่เด็กๆเลยนะ
ผมมันก็จะอยู่ในป่าหน่อยจะอะไรเงี้ยก็จะขึ้นเขาลงห้วยไป
ค่ะ
ยิงนกตกปลาเป็นตามภาษาเด็กๆในม่องครับบ้านพ่อเรียกในม่องเออนะฮะในหมอง
เขาเรียกว่าไหนม่องไหมอะ ไหนม่องเลย <laughs> คล้ายๆกันเลย
เออในหมองนี่แปลว่าที่ที่กันดารใช่ไหม
อ่าต้องแปลนิดนึง ใช่ไหมใช่ไหม
ในหมองหมายถึงว่าที่ที่มันธุรกันดารนิดนึงอ่ะประมาณนั้น
ก็เห็นบอกว่าอยู่ในอะไรนะขึ้นเขาลงห้วย
อยู่ในเขา ขึ้นเขาลงห้วยนิดนึง ครับก็ มีทั้งทะเลมีทั้งเขาตอนเด็กๆก็คือชอบไปยิงนกตกปลาตามสายเด็กๆต่างจังหวัดนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็วีรกรรม วีรกรรมมีครั้งหนึ่งที่ไม่ดีเลยไม่อยากให้น้องๆ
ยังไงอ่ะเป็นอุทาหรณ์นิดนึงเป็นอุทาหรณ์
เรียนแบบเลยเพราะว่า เป็นอุทาหรณ์เลยเพราะว่า ตอนนั้นจำได้ว่า ไม่มีเงินไปซื้อขนมกินอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยไปขโมยเงินพ่อ
อ๋อ
มา100 บาท
ค่ะ
100ตอนนั้นเนี่ยคิดว่าคือครอบครัวเราก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมาย
เยอะนะ อืมอืมอืม
ก็เป็นเงินที่เยอะมากเลยสำหรับความคิดของผมนะคิดเด็กคือได้เงินมา100นี่เยอะมาก
ใช่ ค่ะ อืม
แล้วก็เลยได้เงินมาปั๊บเนี่ยก็วิ่งไปโรงเรียนไปสนามเตะบอลกับเพื่อน
อือฮึ
เสร็จปั๊บก็เลี้ยงเพื่อนซื้อขนมแจกจ่ายซื้อประทัดมาจุดกันโป้งปังปังปัง
อ๋อ
ฉลองครับวันนั้นฉลองได้มา100 บาท
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็หลังจากนั้น
มาเสียใจที่หลัง
ปั๊บพ่อก็วิ่งตามครับถือไม้เรียวฟาดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็สอนเราว่าต่อไปอย่าทำแบบนี้อีก
<laughs> ด้วยความเป็นเด็กไม่รู้
ด้วยความเป็นเด็ก
คือเป็นคนใจใหญ่นี่
เป็นคนใจง่ายครับ
เลี้ยงเพื่อนเลยได้มาปุ๊บเลี้ยงเพื่อน
ใช่ครับเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงเพื่อนอันเนี้ย
นะคะเอาล่ะแล้วทีนี้คุณพ่อคุณแม่ดุไหมอะ
ครับ ไม่ดุครับไม่ดุเลย
ไม่ดุมีพี่น้องกี่คนคะที่บ้าน
ครับ มีพี่น้องทั้งหมด5คนครับรวมผมด้วยนะครับผมเป็นคนเล็กเลยคนสุดท้อง
อืม เป็นคนที่ห้าเลยแสดงว่าถูกตามใจสิ
ครับ
หรือเปล่า
ตามใจไหมครับไม่ตามใจมากคือเราอยากได้อะไรเรา
ไม่ตามใจ
ทำหาเองดีกว่า ครับอยากได้อะไรก็ซื้อเอง
อืมแล้ว แล้วทุกวันนี้เป็นศิลปินที่แบบเป็นที่รู้จักทั่วทั้งประเทศ
ครับ
พี่ๆน้องๆเป็นไงบ้าง
ภูมิใจเลย
ว่ายังไงภูมิใจไหม
ภูมิใจมากเลยครับวันแรกที่ผมได้อาสยามผมก็โทรไป
ค่ะ
คุยกับแม่เลยร้องไห้ด้วย ร้องไห้ด้วยความที่เราภูมิใจว่าเออเราประกวดร้องเพลงมาอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งเราได้มาอยู่ในค่ายใหญ่ๆเหมือนอาสยามอะไรเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ ใช่ไหมใครก็รู้จัก
ก็ภูมิใจใช่ครับ
นะคะแต่ว่าทราบมาว่าก่อนจะเป็นนักร้องเด็กๆเคยมีความฝันอยากเป็นทหาร
อืม
ทำไมมันถึงแบบว่ามันต่างกันสุดขั้วนะทหารกับนักร้องอ่ะ
คือ เด็กเนี่ยเด็กผมว่าคิดว่าเด็กเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นอะไรที่ ชอบหาซูเปอร์สตาร์ของตัวเองเหมือนตอนนั้นน่ะเราชอ่บดูหนังยิงมั้งปุ๊บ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 
ใช อ่าฮะ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยโตขึ้นเราอยากเป็นแบบนี้โตขึ้นอยากเป็นแบบเนี้ยตอนนั้นคิดได้อย่างหนึ่งคืออยากเป็นทหารก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงอยากเป็นทหารนะครับเพราะว่ามันต้องเสี่ยงมากเลยอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่
แต่พอโตขึ้นมาความคิดเราก็เปลี่ยนไปเรื่อย
คือมันเป็นความชอบของเด็กๆเห็นแบบในทีวีดาราเขาเล่นละครเขาอะไรอย่างเงี้ยมันดูมันดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นความชอบของเด็กๆอะแบบว่า ใช่ ใช่ แล้วล่าสุดเนี่ยอายุครบปั๊บก็มีไปเกณฑ์ทหาร
ไปเกณฑ์ทหารจับได้ใบ
ใบดำ
ใบดำ
จริงคือผมไม่ได้ผ่อนผันเลยนะครับคืออายุครบปั๊บก็ไปจับเลย
ค่ะ ไปเลย
จับเลยแล้วก็ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นวันนั้นถ้าติดได้ทหารปั๊บเนี่ยก็จะไปถ้าไม่ได้ก็ทำงานร้องเพลงต่ออะไรเงี้ยคิดสรุปคือดู
ก็ อืม อ๋อเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ครับก็คือไม่ได้เป็นใบดำซะอืม
นะคะ ทีนี้อีกอันนึงก็คืออยากทราบเลยว่า
อืม
ความพลิกผันของชีวิตอะคือจากตอนแรกที่อยากเป็นทหารใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วทำไมจู่ๆถึงมาอยากมาเป็นนักร้องมีความคิดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ความคิดอยากเป็นนักร้องเนี่ยไม่เคยคิดตอนเด็กๆครับแต่มาคิดตอนที่เราเริ่มประกวดร้องเพลงแล้วนะครับตอนนั้นประมาณม.4
ไม่เคยคิดเลย อืม อือฮึ
ม .5
อายุเท่าไหร่ อ๋อ16
อ่าป
อืม
.4 ป.5 ไหม
อ๋อปสี่ปห้าเองอะ
อ่าป .4 ป.5 คือผมเริ่มประกวดตั้งแต่ร้องอ่านทำนองเสนาะร้องเพลงไทยเดิม
ค่ะ อือฮึ
อ่า ร้องเพลงลูกทุ่งอะไรประมาณนี้ครับพอได้รางวัล ที่หนึ่งบ้างที่สองบ้างที่สามบ้างอะไรเงี้ย
ก็เป็นจุดเริ่มต้น
เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราคิดว่าเออเราก็มีความสามารถพิเศษด้านเนี้ย
ทางบ้านสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ทางบ้านสนับสนุนมากเลยครับเพราะว่าเขาไม่เคยปิดกั้นทางด้านความสามารถที่เราแสดงออกมา
มากเลย อื
เรา
ม
เป็นคนที่กล้าแสดงออกตั้งแต่เด็กๆนะครับเมื่อก่อนผมพูดไม่เก่งพูดไม่เป็นเลยแล้วก็ไม่กล้าด้วยจนทุกคนจะต้องผลักออกไปหน้าเวทีเพื่อให้
ค่ะ ค่ะ อืม
แสดงออกมา
คือทุกคนเห็นแววว่าเรามีความสามารถนะคะจนกระทั่งแบบว่าได้ทำกิจกรรมบ่อยๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะของเด็กๆนะคะการทำกิจกรรมบ่อยๆจะทำให้แบบไม่ประหม่า
เห็นแววประมาณนั้น มากกว่าครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็มีประสบการณ์
ครับ
แล้วก็จะกลายมาเป็นคนเก่งแบบนี้
ขอบคุณครับ
นี่แล้วใครเป็นคนชักนำให้มาประกวดดาวรุ่งลูกทุ่งไทยแลนด์คะ
เราติดตามข่าว
อืม
จาก
ค่ะ
คือคนที่ประกวดร้องเพลงเขาจะ มีข่าวพวกนี้ไวมากเลย
อือหือ
ว่ามีประกวดที่ไหนเพราะเราจะหาอยู่เรื่อยแล้วก็จะประกวดอยู่เรื่อยแล้วพอดีเนี่ยมันเป็นโครงการของกระทรวงมหาดไทยด้วยร่วมกับผู้ใหญ่ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็มีหนังสือส่งมาที่อำเภอแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยซึ่งสนิทกับเราเป็นญาติห่างๆกัน
อืม ค่ะ
ก็มาเอามาให้ดูว่ารายละเอียดเป็นยังไงแล้วก็ไปสมัครปั๊บคัดตั้งแต่ระดับตำบล
โอ
อำเภอจังห้วัดแล้วก็เป็นตัวแทนจังหวัดก็มาแข่งที่กรุงเทพกับเพื่อนๆอีก76 จังหวัด75 จังหวัด
พูดถึงมันก็ต้องแบบใช้
ฝ่าฟันมาเยอะมากครับ
มีขั้นตอนหลากหลายนะคะจนกระทั่งมาเป็นอะไรทุกวันนี้เคยคิดไหมจากวันนั้นที่ไปประกวดดาวรุ่งว่าเราจะกลายเป็นแบบศิลปินที่มีคนรู้จักทั่วทั้งประเทศเหมือนทุกวันนี้
มีขั้นตอนเยอะมาก ครับ ไม่คิดครับตอนนั้นไม่คิดคิดว่า
ไม่คิดเลย อืม
เราอยากมีเพลงของตัวเองอันดับแรกคือคิดอยากมีเพลงของตัวเองก่อน
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
ไอ้ผลกระแสตอบรับเนี่ยไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าเรา
ค่ะ
จะดังเหมือนที่เราคนคิดว่าเฮ้ยถ้าร้องแล้วจะดังมันจะมีรายได้จะรวยอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าตัวเองจะดังหรือเปล่าอะไรเงี้ยแค่ทำให้มันเต็มที่ที่สุดก็พอ
ค่ะ ก็คือมันเป็นความรักความฝัน
ใช่ครับ
ทำเต็มที่นะคะและนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของน้องๆนะคะที่มีความฝันอยากจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงก็คือหนึ่งต้องเริ่มจากใจรักความฝันแล้วก็ต้องฝึกฝนด้วยไหม
ครับ ใจรักก่อน แล้วก็แสดงฝึกฝนด้วยแล้วก็แสดงออกมาให้เต็มที่ไม่ต้องเก็บไว้นะครับเพราะจะไม่มีคนเห็น
อืม นะคะ
นะครับอันนี้ปล่อยออกมาเต็มที่เลย
อืมใช่ไหม ก็คือต้องปล่อยออกมาเก่งอยู่คนเดียวเก่งอยู่ที่บ้านไม่มีใครรู้
ครับ ทุกวันนี้ภูมิใจมากเลยพี่เพราะว่ามันมีโครงการประกวดเข้ามาเยอะมาก
อ่าฮะ ค่ะ
หลายๆโครงการไม่ว่าจะเป็น AF The Star อะไรเงี้ยฮะ
ใช่ใช่
อันนี้คือ
เปิดโอกาส
เปิดโอกาสให้คนที่มีความสามารถแล้วก็ฝันที่อยากเป็นศิลปินเป็นดาวอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
มาเยอะมากแต่เราโชคดีตรงที่ว่าเราได้เข้ามาก่อนนะนี่คือตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีคู่แข่งเยอะขนาดนี้ ตอนนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดผมประกวดก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วห้นึ่งหน้าตาเราไม่ดีอยู่แล้ว
อ๋อ โอ ยไม่หรอกคือจริงๆต้องบอกว่า
นะ
มันเป็นเหมือนกับแบบว่าแรงผลักดัน
เป็นแรงผลักดันครับ
นะคะที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่อาจจะแบบอยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสที่จะแบบเอ๊ะฉันจะเดินเข้ามาพบเจอกับผู้ใหญ่ในค่ายใหญ่ๆได้ยังไง
อืม
เวทีพวกนี้แหละเป็นเหมือนกับแบบว่าบันไดก้าวสู่ดวงดาวนะคะนี่หนึ่งตัวอย่างค่ะยังไงน้องๆที่มีความฝันก็สู้ๆแล้วกันนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เราก็พูดถึงเรื่องราวของอริตั้งแต่เด็กๆแล้วในช่วงต่อไปเป็นคนใต้
ใช่ครับ ครับ ครับ เป็นคนใต้
แรงใต้ก็ต้องมีคำใต้มาแนะนำกันนะคะสำหรับแฟนๆรายการโน้งเนงโน้งแกระนะคะที่อยากจะเรียนรู้ภาษาใต้นะคะจากหนุ่มคนนี้อรีดวันนี้จะมีคำไหนมาแนะนำกันติดตามได้ในช่วงหน้าแต่ว่าช่วงนี้ไปพักกันก่อนนะ
แรงใต้ ครับ ครับผม
ไปพักกันก่อนค่ะ
ครับ